ก็ทำไปเถิดนะมันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหากับคนรอบข้างหรือว่าจะไปด้านเทคนิคอะไรบ้างแต่ถ้าคุณยิ่งขยันยิ่งพยายามรับรองว่าคุณเหนือดวงได้นะครับเอาในสิ่งที่จะรักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณแบงค์นะ พื้นดวงนี้เรื่องของ ดวงชะตาดาวพฤหัสโคจรเป็นอริกับดวงชะตาแล้วก็ที่สำคัญคือดาวอาทิตย์เล็งจุดเกิดนะครับมันแปลว่าทำงานหรือว่างานที่ทำเนี่ยควรจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเหตุและผลก่อนอย่างแรกเลยนะข้อ2คือดาวอังคารและดาวเสาร์เล็งจุดเกิดเป็นงานที่ใช้หลักของวิทยาศาสตร์ในการทำมาหากินหรือว่าทำงานจึงจะรุ่งมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักวิทยาศาสตร์นะหรือเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์จะดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งคือนักวิทยาศาสตร์อันดับ2ค่อยมาเป็นหมอนะครับถือว่าถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ว่าคุณจะทำอะไรรุ่งที่สุดนักวิทยาศาสตร์ 100% เลยนะแต่ถ้าหมอหรือแพทย์นี่ประมาณ 7-80% ในวาสนาในพื้นดวงนะครับโอเค ต่อมา คุณกบนะวันนี้คุณกบเลยนะจะมาขายของโอท็อป นะครับโอท็อปที่ กรุงเทพนะในวันที่18ถึง26ธันวาเนี่ยจะขายดีไหมนะ มาจากประจวบคีรีขันธ์ ก็แน่นอนคราวนี้มาดูซิเห็นไหม หลายคนนี่อยู่หลายมุมประเทศนะแล้วก็จะมาทำธุรกิจหลายคนทำธุรกิจอยู่แล้วก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ คุณกบถามว่าจะมาทำจะมาขายโอท็อปนะครับพื้นดวงชะตาของคุณกบนะครับ ดวงนี้ การค้าขายในช่วงเดือนนี้นะ18ถึง26นะครับโอ้ขายดี คุณกบ บอกแฟนคุณคุณชาลีผมรู้ใช่ไหมนะ มาเลยมาเลยนะแต่มันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งกบพยายามอาจจะหาของใหม่ๆเสริมมาด้วยนะหรือว่าเน้นข้อหนึ่งคือเวลามาแล้วพยายามยิ้มแย้มหน่อยนะคุณกบในช่วงนี้นี่ชอบทะเลาะนะชอบทะเลาะกับแฟนนะหรือว่าไปแบบตรวจสอบจับผิดหงุดหงิดใจร้อนใจอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้เพราะฉะนั้นมากรุงเทพจะตีกันนะเวลาค้าขายแบบโอ้โหเจอแฟนแบบคุณชาลีแฟนคุณกบเนี่ยนะ เวลาขายของปรากฏว่ามีสาวๆมองหน้านิดนึงเนี่ยพอมองหน้าคุณกบไปเอาละมองอะไรเนี่ยจิกหูอีกละเข้าไปหลังร้านเนี่ยเห็นไหมอย่าไปหงุดหงิดขนาดนั้นปล่อยแกมองคนอื่นบ้างนะ เพราะว่าลำพังนี่แกอยู่กับสวนกับไร่แกไม่ค่อยได้มองอะไรอยู่แล้วนะมองแต่นกหนูปูปลานะครับอะไรเนี่ยวันนี้อาจารย์นัทดูดีดูหล่อดีครับนะจากโคราชครับ โอ้ขอบคุณมากเลย เดี๋ยววันหลังแบบจะแบบใส่อินเทรนด์หน่อยนะ นี่ผมแบบ วันหลังจะใส่แบบวัยรุ่นนะเกาหลีหน่อยนะ J-pop K-pop เนี่ยนะดีไหม แบบเอาหัวตั้งมาเลยนะ อ่ะมาคุยกันต่อ <laughs> ทำได้เปล่ารู้นะ หน้าไม่ให้อ่ะมันเหมือนกับพวก เหมือนพวกนี่มากกว่าพวก อ่ะไม่เอานึกไปละโอเคมาคุยกันต่อ อะไรเนี่ยใช่เขาสวนผึ้งราชบุรีหรือเปล่าลาดลีหรือเปล่านะคุณก๊อฟสละลีนะ ใช่แต่ว่าเขียนผิดอีกแล้วคุณก๊อฟนะคุณก๊อฟ สวนผึ้งถูกต้องนะแต่จังหวัดลาดลีนี่ไม่มีนะคุณก๊อฟนะมันตกอะไรไปคำหนึ่งนะ พิมพ์มาใหม่ไม่ได้บอกแล้วโอ้โหวันนี้ผมแบบสติ๊กมากเลยตึงแล้วก็เป็นผมเป็นคนไทยไงเราเป็นคนไทยเราต้องเขียนให้ถูกต้องคำย่อคำผวนหรือว่าพวกคำแสลงใหม่ๆนะ พวกชิวชิวคลิคลิอุอุฮิฮิอะไรกันไม่รู้นะไม่ต้องเขียนมาเอาแบบเอาไว้คุยกันเองนะเพราะฉะนั้นออกหน้าจอเราต้องเขียนให้มันถูกต้องตามสระวรรณยุกต์และจังหวัดให้ถูกนะครับ คุณก๊อฟนี่เก่งนะ <laughs> อ้าวมาคุยกันต่อ แต่เดี๋ยวดูให้คุณก๊อฟไม่ต้องกลัวหรอกคนใจดีไม่ต้องกลัวนะ เอามาคุยกันต่อนะคราวนี้คุณกบบอกแล้วขายดีมาเถิดนะครับ ต่อมานะครับคุณอะไรเนี่ย ถามว่า ดวงนี้จะได้งานราชการไหมครับนะครับแต่ว่าชื่อไม่ได้เขียนมาหรือว่าทาง ทีมงานส่วนตัวผมนี่แก ตาฝ้าฟาง น้ำหมากหกใส่ หนังสืออีกแล้วอะไรแดงๆน้ำหมากตกใส่ เลยมองไม่เห็นว่าชื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้น เกิดวันที่14ใครที่เกิดวันที่14เดือนมกราคม2528นะครับก็ถามว่า ดวงนี้จะได้รับราชการหรือเปล่านะครับ มาดูกันดวงนี้ พื้นดวงชะตานี้ดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์นะครับเป็นคนที่ทำงาน ดาวประจำตัวกับวันเกิดคนละอย่างกันนะเพราะฉะนั้นดวงนี้นะครับการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นราชการดาวพฤหัสโคจรเป็น4แก่ลัคนาแล้วเป็นปทุมเกณฑ์พฤหัสคือดาวที่เกี่ยวข้องกับระบบราชการหรือว่าระบบงานที่ต้องตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาลักษณะแบบนี้มีเกณฑ์ของการทำงานราชการอย่างแน่นอน 1,000,000%ชัวร์ปังโอเคนะ อ่ะมาคุยกันต่อนะครับ คราวนี้ คุณฉัตรพลนะ ถามเรื่องเคราะห์นะครับคือเป็นพ่อน้องออมนะครับอ๋อน้องออมนี่แกจะเอาคุณพ่อมาคุณแม่มานะ แล้วก็ปู่ย่าตายายน้องมาหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวข้างบ้านก็จะมานะจะเขียนว่าเป็นเพื่อนบ้านน้องออมแกก็จะส่งมานะเครื่องบ้านข้างซ้ายไอ้ที่น่าเป็นเพื่อนบ้านข้างขวาและหลังบ้านเนี่ยน้องออมแกโอ้โหแบบทั้งซอยรู้จักหมดนะ คราวที่ถามเรื่องเคราะห์เดี๋ยวก่อนมีคนตอบถูกอีกแล้วนะคราวนี้ เขาสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับนี่ต้องเขียนแบบนี้นะคุณก๊อฟนะครับจะแต่งงานในปีหน้าจะแต่งได้ไหมคะนะเกิดวันที่30เดือน5จดไว้นะเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับคุณวุฒิกทมนะครับถูกต้องนะครับปัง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 โอเคนะ เขาสวนผึ้งถูกต้องนะครับเดี๋ยวมีรูปต่อมาจะเป็นที่ไหนนะฮะใครเคยไปเที่ยวบ้างโอ้โหเนี่ย ชื่นใจมากลงไปได้นะสถานที่นี้นะครับ โอเค คุยกันต่อ เรื่องเคราะห์นะครับของคุณพ่อน้องออม น้องออมแกอยู่สระบุรีนะแกจะติดตามรายการนี้ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอนะครับผมก็จะแนะนำน้องออมให้รู้จักว่าแกเป็นคนสระบุรีนะแล้วแกก็จะมีเพื่อนฝูงคนรอบข้างรู้จักทั้งทั่วซอยนะครับและแกก็จะเป็นห่วงเป็นใยทั้งน้องพี่ป้าน้าอาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนบ้านทั้งหมดนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของคุณพ่อน้องออมที่น้องออมแกห่วงนะครับถามเรื่องเคราะห์นี่ไหมเป็นเด็กกตัญญูนะน้องออมนี่กตัญญูแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะครับถามเรื่องเคราะห์ของคุณพ่อนะครับมีไหมพื้นดวงชะตาดาวราหูโอ้ตอนนี้มีเลยนะ ระมัดระวังดีๆนะครับ คุณพ่อน้องออมคุณพ่อน้องออมในเรื่องการเงินจะมีปัญหานะโดยเฉพาะในเรื่องของการให้ใครกู้และยืมนะครับเป็นดวงที่ใจดีเป็นดวงพ่อพระมีแต่ให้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 นะครับแต่มันจะรับกลับมาน้อยครั้งมาก10 ครั้งที่ให้กู้และยืมกลับมาสัก2 หรือ 3 ครั้งก็เก่งแล้วแต่ปีหน้าดวงเรื่องการเงินมันเสียแปลว่าจะมีคนหลอกหรือโกงนะครับเพราะฉะนั้น เคราะห์คือเรื่องเงินนะในปีหน้ามันมีดวงเสียเงินแบบไม่ควรเสียให้ใครกู้หรือยืมจะถูกโกงถูกหลอกนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพครับ ดวงชะตานี้ดาวเสาร์โคจรเล็งลัคนาเล็งดาวอาทิตย์ด้วยระบบความดันของเลือดมีปัญหาแปลว่าต้องระมัดระวังเรื่องของระบบเลือดไมเกรนขึ้นปวดศีรษะมึนงงง่ายแล้วก็ความจำก็คือจะเป็นช่วงปีตั้งแต่ปีนี้และปีหน้านะครับจะหลงหลงลืมลืมอะไรได้ง่ายพยายามจดมากกว่าจำนะครับนะ หมดหนึ่งคนคราวนี้ ต่อมาที่ โอ้โหมีเพียบเลยโอ้มีถามเรื่องของ เรื่องเลิกแต่งงานนะครับ อาจารย์อธิบายให้ฟังนิดหนึ่งส่งทั้งวันเดือนปีของตัวเองและของแฟนมาด้วยนะ การดูฤกษ์แต่งงานเนี่ยมันยากและมันยาวกว่าดูดวงทั่วไปนะครับนี่เพราะฉะนั้นจะแนะนำอย่างหนึ่งตรงที่เวลาเราดูฤกษ์แต่งงานเนี่ยมันต้องดูว่าดวงคนของตัวเองแล้วก็ดวงของแฟนเนี่ยนะมันมีวันไหนชงกันพอชงกันปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแต่ว่าพอไม่ได้เวลาเกิดก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเวลาดูนี่ดูละเอียดแล้วก็ดูยาวนะเพราะฉะนั้นขอเวลานิดนึงนะครับดังนั้นอาจจะฝากคำถามไว้ในเว็บไซต์ก็ได้หรือว่าจะมาดูส่วนตัวก็ได้ตามสะดวกนะครับแต่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ บ่อน้ำแร่แน่ๆเลยนะแต่ไม่รู้จักชื่อแล้วจะบอกทำไมนะ มันบ่อน้ำพุบ่อน้ำแร่แน่นอนนะแต่ชื่ออะไรเนี่ยเห็นไหม เอาที่เป็นชื่อนี่คุณบ่อน้ำแร่ถูกต้องแล้วนะครับบ่อน้ำพุบ่อน้ำแร่นะที่ใดนะครับ เอาให้ละเอียดด้วยนะมันครบให้มันครบด้วยนะเผื่อใครเห็นปุ๊บอยากจะไปคุณจะได้รู้ไงหรือว่าเขาจะได้ไปหาถูกว่าชื่อนี้อยู่ที่ใดอำเภออะไรนะครับ เอามาคราวนี้มาคุณโจเรื่องของการเงินนะครับคุณโจ เกิดวันที่13นะครับ เดือน9ปี2513นะคุณโจนูโวนะครับ คุณโจนี่ ช่วงนี้หายไปนะคุณโจนะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนครับ การเงิน แต่ก่อนผมชอบฟังนะวงนูโวเนี่ยโจก้องจรเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยแล้วก็อัลบั้มชุดแรกมันจะมีคำว่าเลยเลยเลยลงท้ายที่คำว่าเลยคางคกล่าเริงเลยเห็นไหมไม่เป็นไรเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่ รู้หรือว่าใครที่ฟังเพลงรุ่นเนี้ยเราจะรู้แล้วอายุเท่าไหร่นะ ตอนนี้สมัยก่อนที่ผมดู โจก้องจรนะยิ่งเป็นคุณก้องนะโหแกไม่แก่เลยแล้วก็ยิ่งหนุ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสมัยก่อนผมแบบตัวบางๆเล็กๆหน้าตาแบบอินเทรนเป็นเกาหลีเป็นเหลียงเฉาเหว่ยเป็นโจนฟ้าเลยนะ ยุคปัจจุบัน หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมแต่ผมนี่โหไปไกลเลยนะ บางทีเห็นแล้วก็ช้ำใจตัวเองเหมือนกัน มาคุณโจถามเรื่องการเงินนะ พื้นดวงชะตานะครับเรื่องการเงินคุณโจที่เป็นคนธาตุลมคิดทำอะไรก็ตามคิดเร็วทำเร็วไม่ชอบการรอคอยขี้เบื่อด้วยนะครับดาวอาทิตย์กับดาวอังคารกุมลัคนาเป็นคนที่ทำอะไรก็จะคิดปุ๊บทำปั๊บเลยนะอะไรที่มันช้าและมันวางแผนไว้ยาวนานนักมันมักจะไม่ได้ทำเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณโจต้องรีบทำคิดปุ๊บรีบทำปั๊บเลยนะครับ ต่อมาเรื่องการเงินนะครับในช่วงปีนี้ดาวการเงินยังอยู่ในจุดที่พอหมุนได้นะแต่ในช่วงปีหน้ามีเกณฑ์การเปลี่ยนงานทำธุรกิจใหม่ๆหรือทำงานอะไรก็ตามมีกระแสการเงินเข้ามามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงกลางปี 2554 เป็นต้นไปนะครับธุรกิจหน้าที่การงานการเงินมีไหลเข้ามามากขึ้นแต่ดาวราหูโคจรทับอยู่ในเรือนกระดุมพระแปลว่า ไหลเข้าเยอะปุ๊บออกไปเกลี้ยงเลยนะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่ามันกำลังจะไหลเข้ามาเยอะต้องหาเรื่องอาจจะเก็บเป็นทองก็ได้เก็บเป็นการซื้อบ้านซื้อรถหรือผ่อนอะไรก็ได้ตามกำลังของคุณนะครับแต่เก็บเป็นเงินสดลำบากนะครับ บ่อน้ำพุร้อนนะ บ่ออะไรนะ บ่อคลึงนะราชบุรีรถค่ะ ผิด <laughs> ไม่ใช่คุณรถ เป็นบ่อน้ำพุร้อนถูกต้องนะแต่ที่ใด เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาซะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะง่ายๆช่วงนี้มันพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพบกันต่อและพบดวงคนดังนะครับคนดังดังแบบอะไรค่อยว่ากันคุณนาธานเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไปหาสถานที่มาว่า บ่อน้ำพุร้อนจุดๆๆอะไรนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ามารีบมาเจอกันต่อครับ
คนพยากรณ์
ทัวร์ไหว้พระล้างทุกข์ล้างโศกเติมบุญเสริมชะตาชีวิตณเมืองประวัติศาสตร์สุพรรณบุรีกับผมอาจารย์ณัฐนรรัตน์ร่วมถวายสังฆทานเพื่อปรับแก้ดวงชะตาเสริมชะตาชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นทั้งเรื่องการงานการเงินความรักหรือสุขภาพเรื่องต่างๆนานาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต โทรมาได้ที่ 0815521387 ผมอาจารย์ณัฐนรรัตน์จะนำสวดอธิษฐานจิตทุกวัด เคยไหมไปดูดวงมาก็หลายที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางคนก็อยากรู้ดวงตัวเองเพื่อจะได้รู้จังหวะชีวิตว่าเมื่อไหร่ชีวิตมันจะดีขึ้นสักทีเมื่อไหร่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีจากนี้ไปไม่ต้องถามใครแล้วล่ะเพราะผมจะเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยแบบเจาะลึกเรียนเพื่อหาคำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานมาก่อนก็เรียนได้เพราะผมจะสอนวิธีรัดเพื่อนำไปใช้งานในทันทีกับผมณัฐนรรัตน์คนพยากรณ์ปีนี้จะสอนเพียงรุ่นเดียวรับจำนวนจำกัดโทรมาได้ที่ 0815521387
Come on and feel the burn.